รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่คิดต่างทำต่าง และถือว่าเป็นคนแรก ๆ ของอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายที่ทำสวนมะพร้าวน้ำหอม และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายอีกด้วย เธอคิดอะไรทำไมถึงทำสวนมะพร้าวน้ำหอม พร้อม ๆ กับไร่นาสวนผสมถ้าอยากรู้ อย่าคิดเองครับ ไปถามเธอกันเลยดีกว่า
สวนเรามันมีหลากหลายที่ให้มีผลผลิตเข้ามาในครอบครัวนะคะ ที่เด่นที่สุดก็คือมะพร้าวน้ำหอม หลังจากนั้นก็มีมะนาว มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง พี่ก็ดีใจที่ว่าได้ทำตาม แนวทางของพระองค์ท่าน มีความสุขมากค่ะ ในการทำเกษตรผสมผสานตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พื้นที่ 10 ไร่ของพี่อ้อนสิดาพร สมคะเน เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ แบ่งเป็นที่นา 7 ไร่ และสวนมะพร้าวน้ำหอมอีก 3 ไร่ล่ะครับ
ในพื้นที่ท่ามกลางรายล้อมไปด้วยทุ่งนา
ค่ะ
เป็นมาได้ยังไงฮะ
เป็นเพราะความบ้าของตัวเองเนาะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ยังไงพี่บ้ายังไง
บ้าแบบคิดแตกต่างคนอื่น ไม่เหมือนชาวบ้าน เพราะว่าตั้งแต่พี่อ้อนเกิดมาเนี่ย จะเห็นมีลำไยลิ้นจี่ใบยาสูบ แล้วก็
คือแถวนี้เขาปลูกงั้นกัน
ใช่มะพร้าวไม่มีเลย จะมีแต่มะพร้าวที่ว่าคั้นน้ำกะทินะคะพี่อ้อนขึ้นร่องเสร็จ เขาถามว่ามาปลูกอะไร ปลูกลำไยเหรอ ไม่ว่าจะปลูกมะพร้าว
แล้วเขาว่าไง
เอามะพร้าวปลูก หันมองกันมันบ้าว่ะไอ้นี่ ปลูกมะพร้าว
มาปลูกง่ายๆเลยในขณะที่แบบสภาพแวดล้อมมันก็แบบไม่เคยปลูกมะพร้าวน้ำหอมมาก่อนนะ
ใช่ คือคนบ้าไงคะ บ้าที่จะทำไง ไม่คิดละจะเป็นยังไง สภาพแวดล้อมไม่เป็น ไม่รู้มันจะเป็นยังไง แต่ขอให้ทำ เพราะเราชอบอยากกินอยากทาน
<laughs> ไม่บอกก็รู้ว่าชอบ เพราะในพื้นที่ 3 ไร่ พี่อ้อนปลูกมะพร้าวน้ำหอมเกือบ 300 ต้น โอ้โหยและต้องใช้เวลาในช่วง 4-5 ปีแรก กว่ามะพร้าวน้ำหอมจะออกลูก เป็นเพราะอะไรล่ะครับพี่อ้อน
แรกๆเป็นยังไงฮะ
แรกๆเหรอแรงมากต่อน้ำปลาภูเขามาจะเห็นมีท่ออยู่ค่ะตรงเนี้ยให้เขามาทำรถแท็กเตอร์นะคะเขาก็
ฮะ
ปั่นเต็มที่เลยป่นเลยเราน้ำเขาใส่อ่ะมันเหมือนที่เคยสังเกตมาที่แป้งอ่ะแป้งที่เรามาหมักอ่ะ
เออ เออ ฮะ
มันจะก้องอยู่นะมันไม่ซึมอ่ะเอาไอ้แกบดิบ
ฮะ
ค่ะมาผสม
เออ
ให้มีอากาศของดินเอาปุ๋ยขี้วัวบ้างแล้วมาผสมค่ะทีนี้ก็ได้ผลจริงพอรากเขาไปเต็มที่แล้วนี่ก็ขึ้น
ฮะ ฮะ
10 กว่าปีที่ผ่านมาสวนมะพร้าวถูกยกร่องเพื่อง่ายต่อการให้น้ำ และแรงงานสำคัญก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่ดำชายอารมณ์ดีจากอำเภอดำเนินสะดวกที่ชีวิตดำเนินมาพบรักกับสาวเหนือเป็นทั้งแรงงานและคู่ชีวิตพี่อ้อนเขาล่ะครับ งานใส่น้ำเข้าสวนก็ถือเป็นงานถนัดของพี่ดำเขาล่ะครับแต่น้ำเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอให้มะพร้าวน้ำหอมมีรสชาติหวานอร่อยดังที่พี่อ้อนคาดหวังเอาไว้
สำคัญเพราะนี่คือมะพร้าวน้ำหอมถ้าน้ำไม่อร่อยไม่หอมนี่
ใช่
4-5 ปีนี่จบนะ
ใช่
ตอนแรกที่เฉาะมานี่ไม่หวาน
ไม่หวานเปรี้ยวมาก ไม่รู้เป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคือชอบจุกจิกจุกจิกถาม
นี่แหละนิสัยดีเลยแหละอยากรู้ใช่นี่ความอยากรู้นี่แหละพี่
เหรอคะ แล้วนี้ถามเขาเขาก็บอกว่าเอาเกลือใส่สิคุณหมอที่อนามัยมะพร้าวไม่หวานนะเอาเกลือเข้าใส่ มันจะหวาน
เกลือคือเคล็ดลับคู่ความหวานของมะพร้าวน้ำหอมเพราะฉะนั้นวันนี้มาใส่เกลือต้นมะพร้าวกันดีกว่าครับ
มาเลยใส่เกลือกัน
ครับ ที่บอกว่า1ต้น1กิโลเนี่ยใส่ตรงร่องนี้เลย
แต่ว่า2 รอบนะ
2 รอบ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนที่น้ำปล่อยมาเยอะๆเราใส่เลยไม่ได้เหรอครับ
ถ้าใส่ตอนนั้นเนี่ยน้ำของเกลือเนี่ยมันจะจืดไปค่ะต้องใส่ให้น้ำมันปริ่มๆพอดีประมาณนี้ค่ะ
ไม่งั้นมันก็ไหลไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ไอ้น้ำเกลือละลายก็ไหลหมด
ใช้เยอะเหมือนกันนะพี่เนาะ
เกลือนี่ใส่เกลือก้นบ่อนะคะเกลือออกดำๆหน่อย
จริงไม่ได้ดำเลยนะขาวอย่างนี้เลยนะ ทำไมเรียกเกลือดำอะฮะ
ก็จะของขาวๆเลยค่ะ
แหม
ขาวไหมพี่อ้อนขาวไหมค่ะ
ขาวพี่ มันก็ขาวเลยนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นเกลือดำเกลืออะไรเลยเนี่ย
แต่เกลือเพียงอย่างเดียวไม่พอต้องปุ๋ยด้วย
นี่ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่
มีฟางค่ะแกบดำนะคะก็ขี้ไก่ขี้วัวพอดอนหนึ่งนะคะ
หมักไว้เท่าไหร่ฮะ
หมักประมาณ1 เดือนค่ะ
กะแค่ไหนยังไง
เอา2 รอบเหมือนเกลือ
โอเค
พี่อ้อนบอกว่าเกลือกับปุ๋ยหมักใส่ทุกๆ6 เดือนละครับ
จะบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มหวั่นหมานะ เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ย ตัวเองเขามาใส่ปุ๋ยไง ตัวเองเข้าใจนะ โอเคนะ
ส่วนศัตรูตัวฉกาจที่สวนมะพร้าวน้ำหอมแห่งนี้ก็คือตัวต่อ
ตอนนี้เขาไปกัดเขาออกทางมาเสร็จแล้วนะจะมีดอกเดี๋ยวลูกเล็กๆอย่างนั้นนะคะ
อ่าฮะ
มันไปกัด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 เสร็จอีลูกเล็กๆเขาหลุดออกมาแล้วเขาไปกินขั้วนั่นน่ะขั้วที่อ่อนๆน่ะ
แล้วกำจัดยังไงฮะดูแลยังไง
เราใช้ที่ว่ายาสูบใช่ไหมฮะยาที่ขมๆขืนๆนั่นน่ะ
ที่ทั้งขมและขืน
ค่ะ
ยาขมขืน
บอระเพ็ดค่ะสะเดา
โอ้ที่พูดมานี่ไม่มีหวานเลยนะ
ไม่มีหวานค่ะแล้วก็แฟบนะคะ
<laughs>
ยาไล่แมลงที่พี่ออนใช้ก็มีบอระเพ็ดกับสะเดาที่ทุบแช่น้ำไว้ น้ำใบยาสูบ แล้วก็เอทิลแอลกอฮอล์หรือสุราชุมชนนี่แหละครับ เวลาใช้ก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดกับน้ำ200 ลิตร
อันนี้ยาสูบ
ฉีดพ่นทางใบและลูกแมลงระบาดเมื่อไหร่ก็ฉีดได้เลย
มดต่ออะไรไม่มาเลยนะ
โอ้ไปตั้งแต่เหล้าขาวแล้ว <laughs> ไม่น่าจะรอดแล้วยาสูบอีกโอ้ตาย
ค่ะ
และในช่วงเวลาที่มะพร้าวน้ำหอมออกลูกดกเต็มต้นอย่างนี้จะทำอะไรกันได้ล่ะครับนอกจากเก็บอย่างเดียวงานนี้ผมขอเล่นของสูงหน่อยละกัน
ไปเรามาช่วย เก็บมะพร้าวหน่อยได้ นี่แหละครับผมเล็งไว้แล้วเนี่ยสุดยอดละ
สุดยอดนี่คือไปให้สูงๆเลย
ไปตรงสูง
แล้วลูกเนี่ยอย่างเงี้ยระยะเท่าไหร่ละกี่เดือนพี่
ระยะก็27 วันครับถึงจะตัด
นะครับอันนี้ยังไงพี่ยังไงชีวิตเรา
ชีวิตพี่ก็อยู่เฉยๆละ <laughs> ปีนขึ้นไปนะผมจะไปช่วยจับให้
ฮะอะไรนะผมปีน
ครับผมถ้าพร้อมเชิญ
ผมไม่มีอุปกรณ์ตัดฮะ
เอานี่ไง เคยเห็นยังมีดตาลนี่
โอ้พี่เบาเก็บก่อน
เนี่ย
โอเคเข้าใจ
ฟันต้องฟันทีเดียวนะถ้าฟันสองที เป็นชาวสวนไม่ได้ เอา อะไรมา
ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเนื้อเลย สักยันไว้ปะเนี่ยมันเหนียวอย่างนี้เนี่ย
บอกให้ฟันทีเดียว
ขึ้นพี่
ถ้าฟันสองทีไม่ต้องเป็นชาวสวนแล้ว
ตะคริวขึ้นแล้วพี่
ให้ไปอุ้มหรือเปล่า
โอ้ โห
โอ้
อ๋อ
เห็นไหมชาวสวนแล้วก็แบกไปด้วย
อะไรนะมันจะสักกี่กิโลกันที่พี่นับ
อ่ะ1 2 3
เป็นไง
เป็นไงเจ๋ง
เป็นไงเป็นไงล่ะ
ให้เป็นเจ๊
ไงผมถามตัวผมเองเนี่ยผมเป็นไง
เป็น
โอ้ย
เจ๋งเจ๋ง
<laughs> ยังไม่พอพี่ดำชวนผมเก็บมะพร้าวน้ำหอมไปแปรรูปเพิ่มด้วยล่ะครับ
ครับที่ตะขอเนี่ย
เนี่ย เกี่ยวลงมาเลย
เกี่ยวลงมาเลย
ทำไมเราไม่ทำแบบตั้งแต่เมื่อกี้อะ
ทำแบบนั้นนะเสียเวลาเราต้องขึ้นไปผูก ปีนบันได อันตรายฝ่า ใช่ไหม
ใช่
แต่ที่เราเอาไปแปรรูป วุ้นมะพร้าวน้ำมะพร้าว ถ้าเราทำแบบนี้เดี๋ยวดูวิธีนะแป๊บเดียวได้ผล
แบบเมื่อกี้ขายเป็นลูกต้องดูสวยๆหน่อย
สวยหน่อยแม่ช้ำ
อันนี้เอาไปแปรรูปแปรรูปก็คือเกี่ยวมาเลยเพราะใช้แต่ข้างใน
เกี่ยว ครับ
แล้ว
ตุกทีเดียวเลย
กระตุกเลยเหรอ
ครับ
ตุกตุกตุกเงี้ยตุกตุกเงี้ย พี่ก็ไม่เล่นไหมคือพี่ก็ไม่เล่นด้วย 1 2
นี่
โอ้ยกระจุย
เห็นไหม
มะพร้าวลูกสวยๆก็ขายเป็นผลสดทามะนาวที่ผิวกันรอยดำคล้ำอย่างนี้ราคาดีซะด้วย
จากมะพร้าวที่พ่อค้าเคยรับซื้อลูกละ7 บาทเจ็บใจเหลือเกินเป็นเท่าไหร่อ่ะตอนทุกวันนี้
นี้ก็ เฉลี่ยนะคะวันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ
ครับ
1,000 จากสวนถ้าลูกเล็กๆเนี้ย25ถ้าลูกใหญ่ๆก็เป็นเบอร์เป็นไซส์นะลูกใหญ่ก็30เงี้ยค่ะ
โอ
แต่ถ้าพี่ไปแปรรูปมันจะได้เยอะกว่านั้นได้ประมาณ50
้
บาทขึ้น
มะพร้าวอีกส่วนก็นำไปแปรรูปอย่างที่เห็นนี้พี่อ้อนกำลังทำน้ำมะพร้าว เริ่มด้วยการต้มน้ำมะพร้าวใส่เนื้อปรุงน้ำตาลตัดด้วยเกลือเพิ่มความหอมด้วยใบเตย จะกินเป็นแก้วหรือขวดก็ตามสะดวกละครับ แล้วก็ยังมีวุ้นมะพร้าวและมะพร้าวแก้วอีกด้วย ส่วนลูกมะพร้าวแก่ก็ไม่ทิ้งนะครับพี่ดำนำมาคลุมฟางรดน้ำพอขึ้นมาเป็นต้นเมื่อไหร่ก็ขายเลยลูกละ100
กระทรวงเกษตรมุ่งเน้นให้เกษตรกรเราเลิกปลูกพืชเดี่ยวเนี่ยมาเป็นไร่นาสวนผสมก็เกษตรกรก็ตื่นตัวไม่ว่านักเรียนก็ดีประชาชนทั่วไปก็ดีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่เคยสนใจการเกษตรก็เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ เราก็เลยเอาศูนย์เรียนรู้ของคุณสิดาพร ที่ตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนี่เป็นห้องเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้
ยังมีอย่างอื่นอีกเห็นไก่งวงไก่ตอกบ่อปงบ่อปลาเยอะแยะไปหมดเลยทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วยฮะ
ไม่ว่าใครใช่ไหมคะทำงานก็ต้องหาเงินมาซื้อของกินเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง มันแค่นี้วงจรของมนุษย์ใช่ไหมคะทีแรกก็กินนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะพอเลี้ยงเข้ามาผูกพันทีนี้ก็กลายเป็นเพื่อน
กินไม่ลง
กินไม่ลงละ
สวนมะพร้าวน้ำหอมแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ให้สมาชิกทุกคนในบ้านได้มีกิจกรรมอย่างคุณพ่อก็ได้เลี้ยงไก่และออกกำลังกายไปในตัว เพราะความมุ่งมั่นพยายามทุ่มเทให้กับสิ่งที่รักทำให้วันนี้พี่อ้อนสิดาพร สมคะเนและครอบครัวมีความสุขในวิมานมะพร้าวและสวนผสมผสานรอบบ้านอย่างนี้ล่ะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่อ้อนสิดาพร สมคะเนและครอบครัวคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ